สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮากะเลิกงานมา มื้อนี้กำลังสินอน มื้อนี้ขายดี มื้อนี้ผักมื้อนี้ กะฝากติดตามเด้อ ช่องสมบูรญ์แสงมณี กะขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและฮับชม ฝากเป็นกำลังใจเด้อทุกคน ว่ามื้อนี้ผักขายดีหรือบ่ ไปเบิ่งกันเลยมื้อนี้ มื้อนี้วันอาทิตย์ มื้อนี้วันอาทิตย์ ขายดีทุกร้านผักมื้อเช้านี่ ไปเบิ่งกันเลย
หมดเลยจ้า หมดเลย หมดเลย 5 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาท
ผักเฮากะขายหมดละเคิ่งหนึ่ง ยังเหลืออีกข้างหนึ่งยังขายบ่หมดอยู่ผักเฮา คนหลายมื้อนี้วันอาทิตย์มื้อนี้ ยังฝั่งนี้ขายบ่หมดผัก
อะไรดี
ขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม มื้อนี้ขายดีทุกร้านเลยมื้อนี้ ฝั่งนี้ยังเหลือบ่หลายผักเฮาเด้มื้อนี้ ใกล้สิหมดเวลาขายแล้ว นี่มันกะ 9 โมงแล้ว เหลือกะเหลือบ่หลายมื้อนี้ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม วิดีโอนี้เฮากะสิได้จบลงเพียงส่ำนี้แหละ วิดีโอหน้าเจอกันใหม่ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและฮับชม